สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม GTA Online จะเล่นภารกิจ Payphone Hit สายสังหาร เริ่มกันเลยครับ กดโทรศัพท์ โทรหาแฟรงคลิน
Yo, what you need?
แล้วก็ Request Payphone Hit
All right, shit, let me make a few calls. How you doing?
Later ไม่เอา เราก็ไปรับสายนะ โอ้ย ปิดเพลง อยู่ไม่ไกล รอบนี้ บิดไปเลยฮะ มอไซค์คันแจ่ม โค้งหน่อย ตรงนี้ ปั๊บ กริงกริงละ โทรศัพท์สาธารณะ มีสมาร์ทโฟนก็ไม่โทรกันเนาะ
Hey, I would give you this target's name, but I know you haven't heard it before. He ain't even famous yet. <laughs> But shit, he about to be. Some sick degenerate trust fund kid who fucks up people's lives for fun. He spiked girl drinks, done hit and runs, assaults, man, you name it. And then he paid his way out of all that shit. And now he want to do some reputation management so he can buy his way into being the next big pop star. He got a label and a song that's all paid and bought for. He got an ass face and social media campaign ready to fucking go. He's all set to scoop a #1 single when it drops next week. Now I know what you're thinking. Another manufactured pop star. <laughs> So what? Who cares? Well, our client works at the record label, and he got some nice intel. The label sunk everything they got into this little son of a bitch. And if he has an accident, not only will the world be a better place, but the label fixing to go bankrupt. And our client just bet against them big. So look, we make the stock crash, our clients get some zeros added onto their bank account, and we get a slice of the motherfucking pie. Now let's go put this little evil motherfucker in the wrong kind of headlines.
โอเคครับ กว่าจะพูดจบ <laughs> รอจนเก้อเลย มาลุ้นกันรอบนี้ จะเป็นเงื่อนไขอะไร Target อยู่ในเมือง โอ้ยมันขยับด้วยแฮะ รอบนี้มัน ไม่อยู่กับที่ Destroy the Target โอ้ ให้ใช้รอบนี้ให้ใช้รถบรรทุก ขับชนเป้าหมายนะ เป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยน่าจะยาก ระหว่างนี้รอแฟรงคลินโทรศัพท์ เรียกว่าโทรศัพท์มาแจ้งพิกัด ที่อยู่รถบรรทุกให้เราไปเอานะ รอ แป๊บหนึ่ง โอ้ยรอนาน biker กลายเป็น lawker แล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ ไปที่จุด อะไรเอ่ย โอ้อยู่โคตรไกลเลย อยู่ข้างล่างเลย
No way.
เอา อะไรวะเนี่ย แต่ละอย่าง เวลาก็บีบ ถ้าไม่รีบนี่ เมื่อกี้นี่โดนบึ้มแล้วนะ <laughs> โดนเก็บแน่ ตอนนี้ไม่ได้ฮะห่วงภารกิจก่อน ฟืบ อย่าชนอีกนะเว้ย ฟืบ โอ้เดี๋ยวนะ กระตุกจังเว้ยวันนี้ เอ๊ะเข้าตรงไหนวะเนี่ย เปิด ชักช้า รถบรรทุก อ๋ออยู่นี่ฮะ เจอละ ไปเอารถบรรทุกเลย แม่ไม่ล็อกรถด้วยสบายครับแบบนี้ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน ไม่ได้ เป้าหมายอยู่ข้างบนเลย อุ้ยทันไหมเนี่ย ต้อง อันนี้ต้องเร่งหน่อยนะ ช้านิดเดียวนิด จบเลย เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอา ค่อยๆขับไปครับ ขับแรงไม่ได้มันแรงแค่นี้ ต้องทำใจ เลี้ยวโคตรแข็งเลย ชนกระจายตอนนี้ เป้าหมายมันก็ไม่อยู่กับที่ อย่างที่บอก รอบนี้ยากครับ ปึ๊บ กลัวไม่ทันเลยภารกิจนี้นี่ ภาวนาว่าขอให้มันวกรถกลับมานะ ถ้ามันขี่ออก ชนบทนี้ งามไส้แน่ๆ ไม่น่าจะทันนะ ไอ้ที่มาร์กไว้นี่ไม่มีประโยชน์ สุดท้ายต้องขับไปเอง โอ้โหรถบรรทุกขึ้นเขา เอ้ย สู้เขาหน่อยออปติมัสพาม โอ้ยกระเด็น โอ้ยเป็นอะไรที่ หัวร้อนได้นะนี่ภารกิจนี้ ไอ้เป้าหมายก็รู้มากเหลือเกิน ไปนู่นแล้ว มีการพาเรามาขึ้นเขานะ แม่ เดี๋ยวต้องจัดให้หนัก พาเราลำบากนะ ต้องเอาคืน เอาละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละ อีกไม่ไกล โอ้ย โอ้ย อ๋ออยู่นั่นนะนะฮะลูกศรแดงๆนะ ไปไหน กลับมาก่อน ไม่รอดหรอก มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนไปไหน ไปไหนฮะ หนีไม่พ้นหรอก จะตางขาดแล้ว อย่าหนีไปไหน ไปไหนจ้า อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะนั่น อ้าว complete ครับ โอ้โห ผ่าน สุดยอด โอ้นึกว่าจะไม่ผ่านแล้ว <laughs> จังหวะนี้หนีฮะ ออกจากพื้นที่ฮะ ตำรวจจะแห่มา หนีเอาตัวรอดก่อน yes 170,000ครับ คุ้มค่ากับ ความลำบาก เวลี่กูดจริงๆ ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ